พี่น้องล่าสุดเปิดตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพระเอกของหมอลำเสียงสะกิดใจของพระเอกท็อปธนาชัยพยพาน
ครับ
ก่อนหน้านี้เพิ่นมีการเคลื่อนไหวแจ้งข่าวกับ FC แฟนคลับของเพิ่น4โมงแลงของมื้อนี้ละสิเปิดตัวพระเอกว่าซั่นเถาะล่าสุดเปิดตัวออกมาแล้วแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมพยพาน
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับบ่าวคำผานคนโกสุริโยบ้านทามีแตะโกไปหน้าเงินสิใส่กะหลายเติบพี่น้องเอ้านี่ล่ะเพิ่นว่าคันจะได้ขี่สร้างกั้งห่มเป็นพญาอย่าสลืมซาวหน้าผู้ขี่ควายคอนกาคันจะได้กินผ้าเงินผ้าทองอย่าสลืมกระเบียนห้างเด้อพี่น้องเด้อ
จังสันติพยาพาน
เออ
เรียกว่ามีลุ้นทุกชั่วโมงอีหลีสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจหลังจากที่มีการออกมาโพสต์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการหมอลำเสียงสะกิดใจเป็นหมอลำสามมิติโดยผู้บริหารพระเอกท็อปธนาชัยหลังจากที่ได้มีการออกมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยละโอ้โหเรียกว่ามีการเปิดตัวศิลปินออกมาชั่วโมงต่อชั่วโมงล่าสุดพี่น้องเปิดตัวออกมาแล้วสำหรับพระเอกหมอลำเสียงสะกิดใจ
อืม ครับ
นั่นก็คือพระเอกผู้ใดพยาพาน
น้องคำแคนณัฐภูมิพี่น้อง
น้องคำแคนณัฐภูมิหรือว่าพระเอกคำแคนณัฐภูมิอดีต
อืม
พระเอกหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ FC แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์รู้จักเป็นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
สำหรับฤดูกาลที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นพระเอกเต็มตัวพยพาน
อืม
หลังจากนั้นเนาะพี่น้องเนาะหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์มีการปิดฤดูกาลพระเอกคำแคนก็ได้มีการนี่ละเรียกว่าเป็นการยุติบทบาทของเจ้าของซะหลังจากนั้นนี่ละมาเคลื่อนไหวนี่ละพยพาน
ครับ
หมอลำเสียงสะกิดใจได้มีการออกมาโพสต์ต้อนรับพญาคำผานว่าจังสี่บ่แม่นต้อนรับพญาผานเด้ต้อนรับพระเอกพี่น้องพระเอกที่ท่านรอคอยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับพระเอกคำแคนณัฐภูมิเพิ่นว่า
อืม ครับ
ดีกรีบ่ธรรมดาเคยเป็นนักวอลเลย์บอลทีมจังหวัดขอนแก่นพี่น้อง
ปาโท
ก่อนจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตมาสู่สายการแสดงหมอลำ
อืม
เข้าสู่วงการหมอลำโดยการเป็นแดนเซอร์ก่อนจากนั้นได้เรียนร้องลำและรำจากพี่ๆจนเหตุให้มีโอกาสเป็นพระเอกหมอลำเต็มตัว
อืม อืม
คำแคนณัฐภูมิคือคนรุ่นใหม่ของพระเอกหมอลำชาวอีสานที่เส้นทางชีวิตเปลี่ยนจากนักกีฬาแดนเซอร์นักร้องรำหมอลำโดยมีจุดเด่นคือการสืบสานวัฒนธรรมอีสานร่วมกับการพัฒนาการแสดงให้ทันสมัยตอนนี้ฐานแฟนแข็งแกร่งทั้งออนไลน์และเวทีจริงเขายังตั้งใจพัฒนาฝีมือและหวังพาฝีมือหมอลำให้ก้าวไกลในอนาคตครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับพระเอกคำแคนด้วยนะครับวสันป้าถึงโท
อืม เอา
มีการโพสต์ต้อนรับพระพาน
รอคักรอแน่
พระเอกคำแคนในชุดเพชรวสันเถาะ
ครับ
ออร่าซุปตาอีกหนึ่งพระเอกเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าวสำหรับหมอรำเสียงสะกิดใจพี่น้องบ่แม่นผู้ใดอื่นไกลพระเอกท็อปธนาชัยลูกเต้า
ค่ะ
ลูกในบ้านบ้านในสวนของระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอะพ่อเปียนี่ล่ะพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะก็ไปขึ้นว่าไงว่าเป็นผู้นำทีมงานซะ
ค่ะ
ของสาวน้อยรำเพลินโชว์พี่น้องได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร จนได้ว่ากันว่าจบฤดูกาลไป
ค่ะ
แล้วก็มีข่าวลือหนาหูซะเหลือเกิน
อืม
ว่าสิมีศิลปิน ซึ่งก็เป็นลูกของพ่อเอะพ่อเปียเป็นลูกเต้าของระเบียบวาทะศิลป์สิตั้งวงอีกผู้หนึ่งเป็นพระเอกเด้
อืม ค่ะ
หลายๆคนก็สับสน
อืม
งงมีการ
ไผอีกน้อไผอีกน้อติ
เว้าไปฮอด พระเอกนั่นพระเอกนี่พระเอกนี่พระเอกนั่น
อา
แต่ว่าในหันกับมีพระเอกท็อปธนชัยนี่แหละ
อืม
สื่อกล่าวขึ้นมาและก็เป็นจริงอีหลีพี่น้อง
อ้าวแล้วสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี้เราก็เว้าไปแล้วให้ผ่านเป็นรูปแบบของหมอลำสามมิติพี่น้อง
อืม อืม
ประกอบด้วยอิหยังแน่เป็นคอนเสิร์ตลำซิ่งแล้วก็ลำเรื่องว่าซั่นเถาะ
อืม
ด้วยเวทีแสงสีเสียงสุดอลังการพยคำผาน
ครับ
เป็นราคาที่เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานสามารถจับต้องได้เล่นด้วยกัน 6 ชั่วโมงเต็มพยคำผาน
6 ชั่วโมง
กำลังดี 6 ชั่วโมงกำลังดี
อืม
แล้วบ่เท่านั้นพี่น้องมื้อเช้านี้เปิดโตไปแล้ว 3 ท่านด้วยกัน
อืม
บ่ว่าสิเป็นตลกที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดก็ว่าได้ นั่นก็คือบอยเบิกบานแม่นบ่
อืม อ่า
ก่อนหน้านี้บอยเบิกบานก็อยู่กับสาวน้อยลำเพลินโชว์คือกันแม่นบ่
ครับ อืม
เป็นจังไดหลังจากที่เปิดตัวบอยเบิกบานแล้วก็มีผู้ใดแน่ล่ะมื้อเช้านี้สองนางเอกด้วยกันน้องนาราแนนพยพานร่วมเสริมทัพในปีหนึ่ง
ครับ อืม
นาราแนนนี่ไม่ธรรมดาดีกรีแม่นบ่
มาจากระเบียบวาทศิลป์คือกัน
มาจากระเบียบวาทศิลป์คือกัน
นี่คือนางเอกมิสแกรนด์พี่น้องก็คือเป็นมิสแกรนด์ของจังหวัด
ปราจีนบุรี
โอ้โห
นาราแนนมาจากจังหวัดบึงกาฬคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ปราจีนบุรีเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็อีกผู้หนึ่งมื้อเช้านี่เปิดตัวไปเป็นผู้ใดลูกสาวของคุณแม่ปานดำคำคูณนั่นก็คือน้องปริมธัญพรพี่น้อง
อือหือ
ร่วมเสริมทัพในปีหนึ่งโอ้โห เปิดตัวออกมา
มีแต่คนสวยๆหล่อๆเบิดแล้วแมันบ่
มีแต่คนสวยๆหล่อๆความสามารถเต็มว่าซั่นเถาะยังบ่ทันได้เมิดพยาพาน
ห่วย
ก็ยังว่ามีลุ้นทุกชั่วโมงต่อชั่วโมงอีหลีสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออ ครับ
ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวอีกแล้วพยาพานแทบช็อกเพิ่นว่า
เอา
หมอลำเสียงสะกิดใจออกมาโพสต์พี่น้องแทบช็อกเพิ่นว่า
เออ
หัวหน้าท็อปจะเปิดตัวคู่พระเอกกับนางเอกบาทที่นี่เปิดตัวคู่เด้พยาพาน
เออ
ว่างหันเปิดตัวเดียวเปิดออกมาทีละคนทีละคนแหม
อืมอืม
บาทที่นี่สิเปิดคู่เลยว่าซั่นเถาะพระเอกกับนางเอกที่จะปั้นกับมือบนเวทีเสียงสะกิดใจป้าถึงโถปั้นกับมือแสดงว่าบ่ทันได้ผ่านเวทีใดมาก่อน
ครับ
แล้วเปิดตัวคู่บ่แม่นเปิดตัวเดียวเด้พระเอกกับนางเอกปั้นกับมือบนเวทีหมอลำเสียงสะกิดใจคำว่าไม่นี่ผู้ใดกะลุ้นได้บาดที่นี่
อืม อ่า
FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเห็นโพสต์นี้ของหมอลำเสียงสะกิดใจเขามาลุ้นกันหลายโอ้ยอีกแล้วลุ้นต่อจ้าว่าซั่น
ครับ อืม
หลังจากที่ลุ้นมาหลายชั่วโมงแล้วให้ผ่าน
ครับ
ว่าสิเปิดตัวพระเอกก็เปิดไปแล้ว ว่าสิเปิดนางเอกมีมงก็เปิดไปแล้วแม่นบ่
อืม
เปิดตัวเรียกว่าตลกที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดก็เปิดไปแล้วว่าซั่นเถาะ
ก็เปิดแล้ว บัดนี้เหลือพระเอกนางเอกอีก
บาทที่นี่ พระเอกนางเอกเปิดคู่กัน
แต่ว่าสำหรับพระเอกท็อปธนาชัยเพิ่นเก่ง
ปั้นกับมือว่าซั่นเถาะ แม่นค่ะ
เพิ่นได้เบิดพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพิธีกรเพิ่นก็เป็นได้เป็นผู้ยายเม็ดยายบทยายสากยายกรเพิ่นก็เฮ็ดได้
แต่งก่อนร้องก่อนลำก็ได้
แต่งกรร้องกรลำก็เฮ็ดได้ เออ แล้วบัดทีนี้คำว่าปั้นเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยเชื่อว่าบ่แม่นผู้ใดอื่นไกลดอก กะสิหัวหน้าท็อปนี่ล่ะเป็นผู้ปั้น
เออ หัวหน้าท็อปนี่ล่ะ แม่นบ่
เอา สิลำเรื่องใดก็ต้องมารอลุ้นเด้บัดทีนี้ แต่ว่าสำหรับราคาค่าจ้างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องรอติดตามเบิ่งว่าสิเท่าใด แต่ว่าฟังจากน้ำเสียงน้ำหนัก
ค่ะ
น่าสิเป็นหมอลำขนาดกลางๆ
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป
กำลังดีว่าซั่น
กำลังดี ราคาก็คือสิบ่แฮงปานใดดอก ก็สิคือจังขนาดนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าขนาดอิงราคาเด้ คนหลายก็ต้องค่าจ้างก็แพงขึ้น แม่นบ่ล่ะ คนซอฟต์ลงมาก็ค่าจ้างก็ถูกลงจังซี่แหม เอ้า
เป็นจังใดพญาผาน
พระเอกท็อปเรายังว่าอยู่เด้ ตื่นเต้นนำผมบ่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
<laughs> เอฟซีแฟนคลับก็ตื่นเต้นคือกัน
เออ เออ
อ่ะ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำสามมิติสุดยอดแห่งการแสดงพื้นบ้านอีสาน ครบจบในเวทีเดียวเพิ่นว่า
เออ เออ
บ่ว่าสิเป็นคอนเสิร์ต ลำซิ่ง ลำเรื่องต่อกลอน
เอาลำเรื่องต่อกลอนนี่สิเพิ่นใส่สูทเพชรบ่เหรอ
ก็ใส่ชุดเพชรคือกันพญาผาน
ห้วยติ
เออ
เอาลำคือจังหมอลำใหญ่ธรรมดานี่ล่ะติ
ก็คือหมอลำใหญ่ แต่ว่าย่อขนาดลงมาว่าซั่นเถาะ
เออ เออ
เอาแบบฉับไวเลย กระชับ
เนื้อเรื่อง ฉับไว ก็สิรวบรัดตัดตอนเนาะ
ค่ะ
คือว่าบ่ขี่ม้าเล่นนะ ขึ้นมาปุ๊บฮอดเลย
แม่นบ่
เออ ไหว้พระเจ้าตา ลากลับบ้านกลับเมืองเลย เออ เอาจังซั่นแอดมินหน่อย
จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รอติดตามสำหรับหมอลำเสียงสะกิดใจ เปิดตัวพระเอกนางเอกคู่กันบนเวที ปั้นเองกับมือเลยพญาผานสิเป็นผู้ใด
ครับ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเรื่องราวนะมาฝากพี่ตอนน้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ